สวัสดีครับ วันนี้มางานออนซอนชนเผ่าคำชะอีครับผม โอ้ย วันนี้รู้สึกว่าเขาจะจัดงานแบบเร็ว กว่าปกติครับ ปกตินี่คือบ่ายสามนี่ ขบวนยังมีแห่เลย แต่มื้อนี้นะ ผมมาบ่ายสองถึงกับขบวนมาฮอดงานแล้ว
และนี่
นะครับ ตอนนี้นะครับ อัน เมื่อขบวนฮอดแล้วตอนนี้อยู่ในโซนการประกวดนะครับ ประกวดขบวนแห่ นะเขากำลังถ่ายอยู่ทางคุณครับ อ่าเนื่องจากว่าแสงมันจ้าโพดนะครับ อัน ตากล้องหลายครับผมก็เลยเอามารีวิวภายในงานเออพี่น้องได้รับชมนะครับว่า
ครับและในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงชุดขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับ
ได้เหลือแน่นะครับ อ่ะ ถือว่าม้วนพอแล้วครับ เป็นงาน
มาในเผ่า
ออนซอนชนเผ่าคำชะอีครับผม
อีสานครับ
ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะคะ
คำว่าออนซอนชนเผ่านั้นแสดงว่าต้องมี
แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ดหมู่บ้าน
ต้องมีหลายเผ่าแน่นอนนะครับ
มีท่านบุญเกิดคนหารเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ
อืม กลับไปผมแล้วพาไปเบิ่งว่า อ่าซุ้มต่างๆ ซุ้มของเผ่าต่างๆนั้นได้เผ่าเปลือแน่นะครับเนาะ
มีท่านกำนันสมภารผลคล่องเป็นกำนันตำบลบ้านค้อมีท่านปลัดพิพัฒน์อ่อนเทศ
ไปไปครับ เมื่อกี้ตำบล
เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ
ตำบลบ้านค้อครับ
งานประจำถิ่นก็คือบุญประจำปีบุญข้าวจี่นะคะที่จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ
ตำบลบ้านค้อกำลังเข้าไปทำการแสดงครับในการประกวด ขบวนแห่นะครับ
การแสดงในวันนี้นะคะเป็นการแสดงเซิร์ฟอีสานนะคะใช้ลายของกลองยาวนะคะประกอบเพลง
ซุ้มนี้คือนาวาครับนาวาพาโชคคือการลอยดาวนะครับอืม อ่าทุกคนนะครับที่มาในงานก็แต่งตัว
หมู่บ้านนะคะที่อยู่ในตำบลบ้านค้อก็มีบ้านค้อบ้านโคกบ้านดงยางบ้านแพร่บ้านตะเปิดบ้านโนนสมบูรณ์และบ้านด่านช้างค่ะมีสิบเอ็ดหมู่บ้านนะคะ
ตามชนเผ่าต่างๆนะครับ
พร้อมหรือยังคะ
นี่ครับสาวผู้ไทยครับผมสาวผู้ไทย
ยังไม่พร้อม ลายเพลง ส่งลายเพลงหรือยังคะ
ผมเราพามาเบิ่งซุ้มต่างๆนะครับ อันนี้คือซุ้ม เผ่าไทยอีสานนะครับ นี่คือเผ่าไทยเผ่าไทยอีสานคือเว้า
ว่าถึงแล้ว ต้องชม
เว้าภาษาอีสานนะครับ ภาษาอีสานลาวนะครับนะ
สวรรค์เมืองลาว
คนก็น่าเรารู้จักนะครับว่ามาตะเดินครับโบสถ์ผิวเหลือกอ วัฒนธรรมเผ่าไทยลาวนะครับ ไทยอีสานคือไทยลาวนะครับเว้าภาษาอีสานเนาะ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับ
ต่อมานะครับ
เทศบาลตำบลคำชะอี องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง
โอ้ยมือนี้ฮ้อนขนาด
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามครับ ส่งซาวเพลงได้เลยครับ
หอคอยผาซานอ๋อซุ้มนี่คือซุ้มเผ่าไทยขาครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับชาวเผ่าไทยอีสานตำบลบ้านค้อด้วยค่ะ
อันนี้คือ ซุ้มของบ้าน บ้านเล่านะครับเผ่าไทยขา
ตายเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
อ้าวผู้ประกวดกับประกวดต่อไปครับคุณ
ไผว่าเมืองร้างก่อแล้วแต่ไผสิว่า
โอ้เวทีปะนะ เอาลงไป
มันสิโปบาปลาปัดแต่งสร้างหน่วยตายดอกนะ
ปกติตอนค่ำก็จะประกวดครับ แต่มื้อนี้รู้สึกว่า
พี่น้องเอ๋ย
ปีนี้จัดเร็วครับจัดเร็วขบวนก็แห่เร็วขนาด อ้าวนี่ครับนี่เผ่าไทยข่าครับ เมียนสาวเมียนสาวข้าเสือก็สาวข้าเนี่ย ไทยข้าหรือไทยข้านะครับเนาะ บ้านเล่านะครับบ้านเล่า อันนี้คือเผ่าไทยอีสานนะครับบ้านค้อ นี่ครับบ้านค้อบ้านค้อ สาวไทยอีสานครับนี่
ค่ะการแต่งกายที่สวยสดงดงามนะคะ แต่งกายไปในแนวเดียวกัน
ซุ้มต่อมาครับ ซุ้มต่อมาคือซุ้ม
ผ้าสบายสีแดงเสื้อสีขาวและ
มองเหลือเนาะ เราสร้างทอครับผม
ผ้าถุง เป็นชุดเข้าชุดเดียวกันเลยนะคะแล้วรองเท้าก็ใส่ด้วยนะคะโอ้โห
องค์การบริหารส่วนตำบลเราสร้างทอครับ
วันนี้มงคลมากค่ะ
เสือได้เผื่อแน่ ตอนนี้ อ๋อสวัสดีครับ
ครับมีนายกครับ
โอ้นายกว่ะ
นี้ชาวบ้านค้อนะคะ
โอ้สวัสดีครับนายกครับผม
ขาวสบายแดงผ้าถุงกลางสีแดงนะคะ
เสื้อสาวบ้านเราสร้างทอ โอ้ยไปฟ้อนแล้วเนาะ ไป
ขาจอกไว้นะ
โอ้เขาไปฟ้อนมาละ
เผ่าไทยอีสานตำบลบ้านขอนะคะ
อันนี้คือเผ่าผู้ไทยตำบลคำชะอีครับ โอ้ดีไซน์หลายขนาด มื้อนี้ฮ้อนครับผู้สาวก็ฮ้อนอยู่ตอนนี้
และผู้นำหมู่บ้านนะคะทั้ง
คำชะอีครับ
สิบเอ็ดหมู่บ้านค่ะ
ต่อมาคือตำบลบ้านส่งครับเพิ่นกำลังเตรียมตัวที่จะอ้อทำการ แสดงครับ ประกวดเนาะประกวด
ท่านนายกอยู่ใส่เนาะคือบ่มาป้อนน้ำเนเนาะ
ขบวน เข้าพิลก็บ้านทรงนี่ เอากระเลิงครับผม เอาแห่ขบวนมาพระเดียวหนังสะพักเหมยครับ สาวกระเลิง
ท่านนายกใหม่ป้ายแดงนะคะท่านนายกคุณเกิดคนหาร กำลังใจท่านคงจะอยู่ในซุ้มหรือเปล่าคะ
ต่อมาคือคือสาวผู้ไทยครับ
มีตัวตึงด้วยนะคะน้องตัวเล็กๆเนี่ยไปแสดงที่จังหวัดก็หลายรอบแล้วนะคะ
ตุ้มสบายกิจ ผมมีสามารถสัมภาษณ์ได้ครับเพราะว่าเสียงเสียงเพลงมันดังครับเสียงที่เขา ทำการแสดงอยู่ตอนนี้มันดังครับ ถ้าสัมภาษณ์ก็ต้องมีการตะโกนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีสามารถที่จะสัมภาษณ์ได้ครับ อ่าอันนี้คือตำบลคำโบกครับ อันไทยโอ้มืดดิ อันนี้คือสาวคำโบกครับผมเนี่ ทางโค้งนี่เป็นเป็น
ครับวันนี้พี่น้องสามารถดูชมได้ผ่านระบบจอ
ผู้ไทยนะครับ
แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ส่องขึ้นมาด้านเวทีนะฮะพี่น้องจะเห็นนะครับนะครับการฟ้อนรำที่สวยงาม
โอ้ทั้งสนามม้วนขนาดเนี่ย
ผ่านระบบระบบจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับวันนี้
นี่ครับเผ่านี้น่าสนใจครับนี่คือเผ่าย้อครับผมเผ่าย้อ
แล้วก็เรา เราถ่ายทอดสดนะครับผ่านโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
เผ่าย้อที่บ้านเลยก็ เทศบาลตำบลคำชะอีครับ
Facebook นะครับไลฟ์นะฮะแล้วก็ TikTok Live นะครับแล้วก็รวมถึง Instagram Live นะครับผม
เนี่ยเอามาเนี่ย
รวมถึงช่องของยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ
สาวย้อครับ
วันนี้มาหลายสำนักมากค่ะ
บ้านเลิกนะครับเนี่ย บ้านเลิกครับนี่นะ คำชะอีบ่
การแสดงวันนี้นะคะมีการถ่ายทอดสด
สาวย้อครับ
ให้ไปเห็นทั่วโลกเลยนะคะ
สัมภาษณ์ไปได้ครับเสียงดัง
ท่านใดดูนะคะของยูทูบเบอร์นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอเสียงตบมือให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคอ
นี่คือ
สวยสดงดงามมากๆค่ะ
สวยสดงดงาม
ครับ ครับและในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าสร้างถ่อครับ
บ้านเรา
มาในชนเผ่า
เผ่าไทยอีสานนะคะ
อีสานนั่นเองครับ
มีพิธีกรหน้าเวทีไหมคะเผ่าไทยอีสานตำบล
เผ่าไทยอีสานครับ โอ้ส่วนมากเผ่าไทยอีสานหลายครับ
เหล่าสร้างถ่อเรียนเชิญนะคะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังท่านเจ้าของรถบจ เก้าเจ็ดห้าหนึ่งมุกดาหารนะครับขออนุญาตท่านเลื่อนรถของท่านในนี้ด้วยนะครับ
เอาละครับพี่น้อง โอ้ยหอนก็หอนเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับท่านเจ้าของรถยนต์บจ
ตั้งหอน เพลงกระดังครับ
เก้าเจ็ดห้าหนึ่งมุกดาหารนะครับขอความร่วมมือเลื่อนรถของท่านในขณะนี้ด้วยครับขอขอบพระคุณครับ
สำหรับการแสดงในวันนี้นะคะเรามีการถ่ายทอดสดให้ชมที่จอ
คุณผู้ชมครับ
แอล อี ดี ขนาดใหญ่หลังพิธีกรหลังท่านคณะกรรมการนะคะสามารถรับชมได้แล้วก็มีช่องจากยูทูบเบอร์ต่างๆ Facebook Live นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะงานกิจกรรมของเรา
วันนี้ วันนี้โซเชียลของเรานะครับจะเผยแพร่วัฒนธรรมอันล้ำค่าของเราให้กับชาวโลกได้รู้นะครับว่าอำเภอคำชะอีของเรานั้นมีดีมากมายนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับอำเภอคำชะอีของเรานะครับเก้าตำบลแปดสิบแปดหมู่บ้านนะครับมีความสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็พร้อมที่จัดงานในวันนี้ไปด้วยกันครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าสร้างถ่อนะคะนำโดยท่านนายกสุรชิตสุพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าสร้างถ่อท่านปลัดเชน